สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอื้อจะมาแนะนำเคล็ดลับการล้างหน้าของเอื้อนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเอื้อเป็นคนที่ชอบแต่งหน้านะคะ แต่ว่าไม่ชอบล้างหน้าหลายขั้นตอนนะคะ เอื้อก็เลยไปเจอกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เอื้อเนี่ยใช้เป็นประจำแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้การล้างหน้าของเอื้อเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ จบครบไม่ต้องหลายขั้นตอนค่ะ นี่เลยค่ะ สบู่มะเขือเทศใส่ไส้กาวเครือขาวของแบรนด์ HAPCEN นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสบู่ตัวโปรดของเอื้อเลยก็ว่าได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าจบครบเอาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยสามารถสลายเมคอัพได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ต่อให้เมคอัพของเรานั้นนะคะ จะกันน้ำกันเหงื่อแค่ไหนเนี่ยตัวนี้ก็สลายได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ เขาจะทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะ เขายังช่วยบำรุงผิวหน้าของเราได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของกิลซรีนนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของมะเขือเทศ กาวเครือขาวนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่ามีน้ำถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ กระบวนการการผลิตของเขานะคะ ใช้เวลาถึง สิบสี่ วันเลยนะคะ ในการตากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับสบู่ทั่วไปก็คือร้อยเท่าเลยค่ะ นอกจากส่วนผสมจะพรีเมียมแล้วนะคะ กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยก็ยังพรีเมียมอีกด้วยนะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวตามเอื้อไปล้างหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้จะเป็นสบู่นะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเอาสบู่ถูหน้านะคะ ตัวนี้เอื้อจะใช้คู่กับเครื่องล้างหน้าที่เอื้อใช้นะคะ ถูวนๆไปเลยค่ะ
นี่นะคะทุกคน เครื่องสำอางคือแบบว่าหลุดออกมาอยู่บนเครื่องแบบนี้เลยนะคะ สบู่ HAPCEN คือเลิศมากๆนะคะ เครื่องสำอางรองพื้นหรือว่าอายแชโดว์ลิปที่ว่าติดทนเนี่ยคือหลุดออกมาแบบนี้ละค่ะ
อันนี้เป็นข้างที่เอื้อล้างเครื่องสำอางออกหมดแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกเลยว่าสะอาดหมดจดมากๆเลยนะคะ ส่วนข้างนี้จะเป็นข้างที่เอื้อยังแต่งหน้าอยู่นะคะ จะให้ดูใกล้ๆเลย ยังมีพวกคราบรองพื้นอยู่เลย อายแชโดว์ยังอยู่ แต่ข้างนี้คือเกลี้ยงเลยจ้า
จากนั้นนะคะก็ล้างให้ทั่วหน้าจะได้ใบหน้าที่กระจ่างใสมากๆเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้เอื้อต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย